พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ มี สี่ หมวด เก้าสิบ มาตรา หนึ่ง บทเฉพาะกาล ประกอบไปด้วย หมวด หนึ่ง สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา หมวด สอง คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือว่าสกสค นะครับ หมวด สาม คือการกำกับดูแล และหมวด สี่บทกำหนดโทษนะฮะ สรุปสาระสำคัญของพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ หมวด หนึ่ง สภาครูและบุคลากรทางการศึกษาในมาตรา เจ็ด ให้มีสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา เรียกว่าครุสภา มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ ในมาตรา แปด นะครับ วัตถุประสงค์ของครุสภาจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อนะครับ ฐานบายใจนะครับ หนึ่ง ก็คือกำหนดมาตรฐานวิชาชีพ ออกและเพิกถอนใบอนุญาต ควบคุมจรรยาบรรณ และก็พัฒนาวิชาชีพนะครับ สอง กำหนดนโยบายและแผนพัฒนาวิชาชีพ และ สาม ประสานส่งเสริมการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับวิชาชีพนะครับในพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษานี้นะครับ จะมีคณะกรรมการอยู่ด้วยกัน สาม คณะกรรมการ คณะกรรมการที่หนึ่งคือคณะกรรมการครุสภา สอง คือคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ และ สาม นะครับ คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือว่าสกสคนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของคณะกรรมการครุสภา จุดสังเกตในการออกข้อสอบก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาอุทธรณ์นะครับส่วนคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาและวินิจฉัย และคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ เกี่ยวในเรื่องของจำนวนของคณะกรรมการซึ่งมี เก้า คน แล้วก็ประธานก็คือปัจจุบันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ส่วนในมาตรา เก้า เนี่ยนะฮะ อำนาจหน้าที่ของครุสภาเนี่ยในจุดสังเกตในการทำข้อสอบนะครับ ให้เราสังเกตในโจทย์ถ้ามีคำว่าพิจารณาหรือว่าคำว่าวินิจฉัย อันนั้นจะเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ส่วนถ้าไม่มีคำว่าพิจารณาหรือว่าวินิจฉัยจะเป็นอำนาจหน้าที่ของครุสภานะครับ ยกตัวอย่างอำนาจหน้าที่ของครุสภาก็คือ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพ ควบคุมความประพฤติของผู้ประกอบวิชาชีพ ออกใบอนุญาต พักใช้ใบอนุญาต สนับสนุนส่งเสริมพัฒนาวิชาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนยกย่อง ผดุงเกียรติของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา รับรองปริญญาประกาศนียบัตรวุฒิบัตรตามมาตรฐานวิชาชีพนะครับรับรองความรู้และประสบการณ์ทางวิชาชีพ ส่งเสริมการศึกษาและการวิจัย เป็นตัวแทนของผู้ประกอบวิชาชีพการศึกษาของประเทศไทย และก็ออกข้อบังคับของครุสภานะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าในโจทย์นั้นมีคำว่าพิจารณาหรือวินิจฉัยนะครับ ให้ ตอบนะครับว่าเป็นเรื่องของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับมาตราสิบนะครับรายได้ของครุสภามีอยู่ด้วยกันห้าทางหนึ่งก็คือค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมของครุสภาก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับการต่อใบอนุญาตการขึ้นใบอนุญาตการขอใบรับรองการขอรับรองความชำนาญการและก็การขึ้นทะเบียนนะครับนี่คือค่าธรรมเนียมก็จะเป็นรายได้ของครุสภาในส่วนหนึ่งนะครับสองคือเงินอุดหนุนจากงบประมาณแผ่นดินสามผลประโยชน์จากการจัดการทรัพย์สินและกิจการอย่างเช่นโรงแรมของครุสภาอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นผลประโยชน์ที่เกิดจากครุสภานะครับสี่มีผู้อุทิศให้และห้านะครับดอกผลตามข้อหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับที่กล่าวมาสำหรับรายได้ของครุสภานั้นไม่ต้องนำส่งกระทรวงการคลังเป็นรายได้แผ่นดินนะครับมาตราสิบสองคณะกรรมการครุสภานะครับปัจจุบันนี้มีสิบสองคนหลักๆก็คือที่ต้องจำนะครับก็คือประธานกรรมการเนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นประธานกรรมการมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการทั้งสองท่านนะครับมีปลัดกระทรวงศึกษาธิการเลขาธิการสภาการศึกษาเลขากปทเลขาอาชีวะเลขากคศ ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะครับหัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นแล้วก็เลขาธิการครุสภานะครับเป็นกรรมการและเลขานุการนะฮะส่วนอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการครุสภานะครับก็คือบริหารและดำเนินการตามวัตถุประสงค์และอำนาจหน้าที่ของครุสภาให้คำปรึกษาและแนะนำแก่คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพและประเด็นสำคัญนะครับก็คือพิจารณาวินิจฉัยคำอุทธรณ์คำสั่งของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับมาตรา ยี่สิบเอ็ด ให้มีคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพปัจจุบันนี้นะครับมีสิบเจ็ดคนนะฮะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นประธานกรรมการมีกรรมการโดยตำแหน่งนะครับก็คือเลขาสปทเลขาอาชีวะเลขาคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่ากศนนะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็คือเลขากคศนะครับมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยจำนวนสี่คนเลขาธิการครุสภานะครับเป็นกรรมการและเลขานุการนะฮะโดยอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพก็คือพิจารณาออกพักเพิกถอนใบอนุญาตนะครับแล้วก็กำกับดูแลการปฏิบัติตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับมาตรา สี่สิบสาม ให้วิชาชีพครูผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษานะครับเป็นวิชาชีพควบคุมซึ่งวิชาชีพควบคุมนั้นมีแค่สามประเภทนี้นะครับก็คือมีครูผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษานะครับสำหรับกรณียกเว้นที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตนะครับหนึ่งก็คือผู้ที่เข้ามาให้ความรู้แก่ผู้เรียนในสถานศึกษาเป็นครั้งคราวเป็นวิทยากรพิเศษเนี่ยนะครับสองผู้ที่ไม่ได้ประกอบวิชาชีพหลักทางด้านการเรียนการสอนแต่บางครั้งทำหน้าที่สอนนะฮะสามนักเรียนนักศึกษานะครับที่มาฝึกประสบการณ์ฝึกอบรมฝึกสอนนะครับสี่ผู้ที่จัดการศึกษาตามอัธยาศัย ห้า ผู้ที่ทำหน้าที่สอนในศูนย์การเรียน หก คณาจารย์ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาทั้งของรัฐและเอกชนนะครับ เจ็ด ผู้บริหารการศึกษาอยู่ระดับเหนือเขตพื้นที่การศึกษาขึ้นไปนะครับ และ แปด บุคคลอื่นตามที่คณะกรรมการคุรุสภากำหนดนะฮะ มาตรา สี่สิบสี่ ผู้ขอรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพควบคุม ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้นะครับ คุณสมบัตินะครับ หนึ่ง จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สอง มีคุณวุฒิปริญญาทางการศึกษาหรือเทียบเท่า หรือมีคุณวุฒิอื่นที่ครุสภารับรองนะครับ และ สาม ผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี แล้วก็ผ่านเกณฑ์การประเมินปฏิบัติการสอนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่คณะกรรมการคุรุสภากำหนดนะครับ ส่วนลักษณะต้องห้ามนะครับ เสื่อมไร้คุกก็คือ หนึ่ง เป็นผู้มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี สอง เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ และ สาม นะครับเคยต้องโทษจำคุกในคดีที่ครุสภาเห็นว่าอาจนำมาซึ่งความเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพนะครับ มาตรา สี่สิบห้า การขอรับใบอนุญาต การออกใบอนุญาต การกำหนดอายุใบอนุญาต การขอต่ออายุใบอนุญาต การขอรับใบแทนใบอนุญาต และการออกใบแทนใบอนุญาต ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการเงื่อนไขตามข้อบังคับของครุสภานะครับ ส่วนกรณีที่คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพไม่วินิจฉัยออกใบอนุญาต หรือไม่ต่อใบอนุญาต หรือไม่ออกใบแทนใบอนุญาตให้ ผู้ยื่นคำร้องก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการคุรุสภานะครับภายใน สามสิบ วันนะฮะ สำหรับการกำหนดอายุและการต่ออายุใบอนุญาตนะครับ ใบอนุญาตให้มีอายุใช้ได้เป็นเวลา ห้า ปี นับแต่วันที่ออกใบอนุญาต ผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตต้องมีคุณสมบัติตามที่คณะกรรมการกำหนด และก็มีความประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพให้มีการยกเลิกใบอนุญาตตลอดชีพนะครับ ผู้ประสงค์จะขอต่ออายุใบอนุญาตต้องยื่นคำขอต่อเลขาธิการคุรุสภาภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ก่อนวันที่ใบอนุญาตนั้นจะหมดอายุ เมื่อตรวจสอบแบบคำร้องพร้อมเอกสารหลักฐานถูกต้องและครบถ้วนแล้วนะครับ ให้เลขาธิการเนี่ยเสนอต่อคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อที่จะพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติให้ต่ออายุใบอนุญาตตามประเภทของใบอนุญาต โดยกำหนดวันออกใบอนุญาตเป็นวันที่ต่อเนื่องจากใบอนุญาตฉบับเดิมนะครับกรณีที่คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพไม่อนุญาตให้ต่ออายุใบอนุญาตให้จัดทำเป็นคำสั่งนะครับ แล้วก็แจ้งให้ผู้ที่ยื่นคำขอนั้นรับทราบ ผู้ที่ยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตหลังจากวันที่ใบอนุญาตนั้นหมดอายุแล้ว หากมีการดำเนินการขอต่ออายุใบอนุญาตนั้นล่าช้าเป็นเวลาเดือนละ สองร้อย บาทนะครับ แต่จะไม่เกิน สองพัน บาท ในกรณีที่ระยะเวลาที่ล่าช้านับได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน ก็ให้นับเป็นหนึ่งเดือนได้เลยนะครับใบอนุญาตจะสิ้นสุดลงมีอยู่ด้วยกัน สาม กรณีนะครับ หนึ่ง ก็คือใบอนุญาตนั้นหมดอายุ สอง ถูกสั่งเพิกถอน และ สาม ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตนะครับ ถ้าถูกเพิกถอนใบอนุญาตก็ให้ขอใหม่ได้เมื่อพ้น ห้า ปี นับแต่วันที่ถูกสั่งเพิกถอนและยื่นคำขอต่อเลขาธิการครุสภานะฮะสำหรับข้อบังคับของครุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพนะครับมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามมาตรฐาน หนึ่ง คือมาตรฐานด้านความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ สอง มาตรฐานการปฏิบัติงาน และ สาม มาตรฐานการปฏิบัติตน รู้ชีพงานตนนะครับสำหรับมาตรฐานการปฏิบัติตนนั้นจะมีอยู่ด้วยกันห้าจรรยาบรรณ จรรยาบรรณที่หนึ่งคือจรรยาบรรณต่อตนเอง สอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ สาม จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ สี่ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ และห้านะครับจรรยาบรรณต่อสังคมสำหรับในหมวดสี่นะครับบทกำหนดโทษในมาตรา เจ็ดสิบแปด ผู้ใดประกอบวิชาชีพควบคุมโดยไม่ได้รับอนุญาตจะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับก็คือกรณีนี้ก็คือไม่มีใบอนุญาตแต่ว่าไปทำการสอนนะครับส่วนกรณีอื่นนะครับก็จะเป็นกรณีจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับกรณีอื่นเช่นกรณีที่ผู้อำนวยการโรงเรียนให้ครูที่ไม่มีใบอนุญาตมาทำการสอนผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนั้นก็จะโดนระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเพราะฉะนั้นหลักในการจำของการกำหนดโทษก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีใบอนุญาตแล้วมาสอนอันนี้จะจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนอกนั้นก็จะเป็นจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับส่วนการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมในการประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต่อแทนรับนานขึ้นนะครับสอง สอง สาม สี่ ห้า สองร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับก็คือค่าต่อใบอนุญาตครั้งละสองร้อยนะครับค่าใบแทนใบอนุญาตก็ฉบับละสองร้อยค่าหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนฉบับละสามร้อยค่าหนังสืออนุมัติหรือวุฒิบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพทางการศึกษาฉบับละสี่ร้อยและค่าขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตก็ฉบับละห้าร้อยนะครับต่อแทนรับนานขึ้น สอง สอง สาม สี่ ห้า สองร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย และห้าร้อยนะครับส่วนในกรณีที่ค่าขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตห้าร้อยหรือว่าหกร้อยนั้นคือหกร้อยเนี่ยนะครับเป็นค่าธรรมเนียมที่ระบุไว้ในท้ายพรบนี้ซึ่งระบุไว้ตั้งแต่พรบนี้ออกมานะครับเพราะนั้นถ้าจะตอบก็ต้องตอบหกร้อยนะครับแต่ในภายหลังนะครับครุสภาเนี่ยก็ช่วยออกให้อีกหนึ่งร้อยบาทค่าขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตจึงเหลือฉบับละห้าร้อยบาทนะครับนี่คือสรุปของพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ